วงในแฉน้ำผลไม้ดังเบี้ยวค่าตัวนับล้านดาราดังคนนี้เองล่ะค่ะเรียกได้ว่าไม่นานมานี้ทางด้านเพจดังกล่าวได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความที่ทำเอาสังคมถึงกับออกมาจับตามองกับเรื่องราวนี้ล่ะค่ะว่าจะเป็นเรื่องของใครนั้นมาชมกันค่ะทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความโดยระบุเอาไว้ว่าเฮ้อช่วงนี้กูขี้เกียจเอาการบ้านจากแม่ไปละกันถ้าจะโพสต์แค่นี้กูผูกคอดีกว่าเดาไม่ออกเว้ยโดยโพสต์ของเจ๊มอยร้อยแปดนั้นมีอยู่ว่าศาลคือบ้านหลังที่สองนางร้ายสาวช่องน้อยสีฟ้องน้ำผลไม้ดังเหตุเบี้ยวค่าตัวเจ็ดหลักค่ะเต๋าทีวีพูลเองก็ออกมาเคลื่อนไหวสำหรับล่าสุดนี้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุข้อความเอาไว้ว่าศาลก็คือบ้านหลังที่สองนางร้ายสาวช่องน้อยสีฟ้องน้ำผลไม้ดังเหตุเบี้ยวค่าตัวเจ็ดหลักค่ะงานนี้จะเป็นใครคงต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ